แม่ เจ้าได้หยังกินมื้อนี้ ฮะ ตำข้าวต้มเส้น อันนี้ก็น้ำวาบตั้งเมื่อคืนนี่แม่นเนาะ เบิ่งดูหัว อันนี้ก็คือกันเนี่ย น้ำวาบเนี่ย จังจัด แจ้งคำสั่งไงอะ
ตำบักพริกกับบักขี้แคมาเด้อ
เนี่ย ตำบักพริกกับบักขี้แค
หลายแซ่บหลาย
โอ้ย กินข้าวกลางโคกกลางท่งอะ
มีกิน
พอได้พออยู่พอกินอยู่วันนี้อะ นี่
EP หน้า
อีสานบ้านฉัน นี่ละ สิกลับบ้านกลับช่องเนี่ย ไหลอย่างเดียวเนี่ย เหล้าได้เข้าปากไหลกันอย่างเดียว งึดหลาย